สวัสดีครับทุกท่านครับผมเชฟคิวรพัฒน์นะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงคอมเมนต์แน่นอนมาพบกับผมในช่วงนี้นะครับผมก็มีคอมเมนต์ที่ดีๆนำมาปรุงให้กับทางสมาชิกได้รับชมได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับวันนี้เองผมมีคอมเมนต์จากทางฝั่งของอาเซียนหลังจากที่พวกเขานั้นทราบข่าวว่าสโมสร บีจีปทุมนั้นสามารถคว้าแชมป์ได้ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งนะครับเพจที่ผมนำคอมเมนต์มาเป็นเพจของอาเซียนฟุตบอลเพจชื่อดังของอาเซียนนะครับซึ่งก็มีทั้งแฟนบอลเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียกัมพูชาและแฟนบอลทั่วทั้ง อาเซียนเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันอย่างมากมายนะครับเขาจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสโมสร บีจีปทุมในเรื่องของการคว้าแชมป์ไทยลีกได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบยกมาให้ฟังกันนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องราวมาพูดถึงสโมสร บี จี กันก่อนผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะครับได้นั่งดูการถ่ายทอดสดดูแหละนะครับก็ต้องยอมรับว่าในแมตช์ ที่ผ่านมานะครับสโมสร บี จี เนี่ยยิงเอาสนามเอียงไปข้างนึงนะครับแต่สกอร์ที่ออกมาก็มีเพียงแค่สองประตูต่อศูนย์แต่เพียงเท่านั้นก็ถือว่าใครมีโอกาสยิงยิงนะครับใครมีโอกาสลากลากนะครับต่างคนต่างยิงนะครับโอ้โหมันมากนะครับในศึกไทยลีกนะครับจ่าฝูงเองก็ไม่ไว้หน้าสโมสรทีมเยือนเหมือนกันสำหรับสุโขทัยที่บุกมาเจอสโมสร บี จี นะครับในช่วงที่พวกเขานั้นต้องการ สามแต้มสำคัญในนัดนี้ให้ได้นะครับเพื่อความเป็นแชมป์นะครับก็ต้องยอมรับว่าสุโขทัยนี่เล่นเอาผมแย่ผมแย่อยู่เหมือนกันนะครับกับสภาพที่ บี จี นั้นบุกใส่อย่างเต็มที่นะครับใครที่ได้ดูก็โอ้โหมันมันสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยทีเดียวนะครับแฟนบอล บี จี คงจะสมใจกันเลยทีเดียวนะครับใครที่มีพื้นที่นั่งนะครับเป็น วี ไอ พี อยู่บนตึกหลังคาบ้านช่องของตัวเองก็มีความโชคดีไปนะครับทำป้ายผ้ากันไปโอ้โหนะครับสนุกมากนะครับส่วนทางฝั่งอัศจรรย์นั้นโอ้โหเสียงอึกทึกคึกโครมขนาดแฟนบอลเพียงแค่พันกว่านะครับเพราะว่าทางรัฐเองเนี่ยให้แฟนบอลเข้าเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เพียงเท่านั้นนะครับก็ถือว่าแฟนบอลเองนะครับใครที่เข้ามารับชมรับเชียร์ในนัดนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรไปเช่นกันเพราะเป็นนัดที่สโมสร บี จี นั้นคว้าแชมป์ได้ในนัดที่ ยี่สิบสี่ ของไทยลีกนะครับซึ่งพวกเขาสามารถเอาชนะได้และทิ้งห่างคะแนนอันดับสองเนี่ยไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้เองดูจากสถิตินะครับแข่งไปใน ยี่สิบสี่ นัดชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ศูนย์ครับก็ยังอยู่ในเส้นทางที่จะไร้พ่ายในฤดูกาลนี้อยู่นะครับและเก็บคะแนนไปเนี่ยถึง หกสิบหก คะแนนห่างอันดับสองถึง สิบเก้า คะแนนนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับในฤดูกาลนี้ก็ต้องมาตามดูกันว่า บี จี เองจะคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายได้หรือเปล่านะครับในฤดูกาลนี้นะครับส่วนอันดับสองอย่างบุรีรัมย์และก็การท่าเรือนะครับเมืองทอง รวมถึงสมุทรปราการทรูแบงคอกและเชียงรายยังจะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับไทยลีกเราก็ยังคงมีความมันอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าไทยลีกเราจะคว้าแชมป์ไปแล้วก็ตาม นะครับก็ยังมันอยู่เหมือนเดิมกับตั๋วอีกสองใบทีมอันดับสองกับทีมอันดับที่สามในการไปเล่นในรอบเพลย์ออฟนะครับ ของ เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับอ่ะนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับมาดูคอมเมนต์ของแฟนบอลอาเซียนกันว่าเขาพูดถึงสโมสร บี จี กันว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ มาดูท่านแรกครับท่านแรกบอกว่าขอแสดงความยินดีนะครับจากมาเลเซียคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าครับยินดีด้วยจากเมียนมานะครับคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าทีมนี้สามารถเอาชนะเวียดเทลได้อย่างแน่นอนจากสิ่งที่ผมเห็นนั้นคุณภาพของ บี จี นั้นดีกว่าเวียดเทลนะครับเรียกแขกอยู่พอสมควรนะครับซึ่งก็รอแต่ทางฝั่งของเวียดนามมาตอบคอมเมนต์ในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเข้ามาอ่านเร็วเกินไปในความรู้สึกของผมนะนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่า บี จี ปทุมนะครับไม่น่าเชื่อขอแสดงความยินดีด้วยจากกัมพูชานะครับคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่า บี จี ปทุมผ่านเข้ารอบนะครับในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง ของ เอ เอฟ ซี Champions League ก่อนที่จะลงทำการแข่งขันในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่า แฟนบอลคงเข้าอกเข้าใจแหละเพราะว่าไทยลีกของเราเองนะครับ ครึ่งเลกแรกนะครับไปเล่นในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่ง บี จี ปทุมนั้นจะลงเตะกันในเดือนเมษาที่ถึงนี้นะครับซึ่งก็เป็นอีกศึกหนึ่งที่แฟนบอลไทยนั้นตั้งความหวังไว้กับสโมสรนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวกับผลงานในฤดูกาลนี้นะครับคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าครับ ขอแสดงความยินดีแชมป์ของไทยลีกนะครับจากแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับแฟนบอลญี่ปุ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่านะครับง่ายนะครับ easy ประมาณนี้นะครับเป็นแฟนบอลจากทางฝั่งของอินโดนีเซียนะครับน่าจะ เห็น ในเรื่องของขุมกำลังนะครับก็เลยบอกว่าง่ายเลยทีเดียวนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่า ยินดีด้วยจากมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าไม่แปลกใจเลยเพราะว่าในทีมนั้นมีฐิติพันธ์พ่วงจันทร์และธีรศิลป์แดงดานะครับก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ทันทีบอกว่าไม่นะครับ key man คนสำคัญของ บี จี คือวิกเตอร์และก็ตูนเยสนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมาครับบอกว่า เป็นทัวร์นาเมนต์ของชาวนานะครับถ้าเกิดว่าบาหลีนั้นได้ลงทำการแข่งขันก็เป็นแชมป์ได้นะครับ <laughs> ก็เรียกแขกอยู่พอสมควรสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์บอกว่าศูนย์ point นะครับ <laughs> นะครับบอกว่าศูนย์แต้มอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าได้มาเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับนี่คือคอมเมนต์นะครับของทางแฟนบอลอาเซียนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับใต้เพจของอาเซียนฟุตบอลนะครับหลังจากที่เพจนั้นได้โพสต์นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสร บี จี นะครับได้คว้าแชมป์ ไทยลีกของเราในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปครองนะครับก็ถือว่า เป็นคุณสมบัติที่เหมาะสมเหมาะควรแล้วนะครับกับสโมสร บี จี ในการเสริมทัพในครั้งนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าผู้บริหารอ่านเกมขาดเลยทีเดียวในเรื่องของการลงทุนนะครับและที่สำคัญ เฮดโค้ชทั้งสองท่านไม่ใช่โค้ชต่างชาติ เป็นโค้ชไทย นะครับซึ่งโค้ชง้วนเองก็เป็นประธานฝ่ายเทคนิคนะครับดูแลช่วยกันกับทางโค้ชโอ่งซึ่งเป็นเฮดโค้ชของสโมสร บี จี ปทุมนะครับก็ถือว่าโค้ชไทยของเรา ก็มีคุณภาพอยู่พอสมควรนะครับที่พาสโมสร บี จี นั้นคว้าแชมป์ได้ นะครับก็ถือว่า เป็นสโมสรหนึ่งที่ลุ้น เป็นแชมป์ไร้พ่ายต่อจาก เอส ซี เมืองทอง ในฤดูกาลปี สองพันสิบสอง แล้วก็บุรีรัมย์นะครับในฤดูกาลปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกฤดูกาลหนึ่งนะครับที่ไทยลีกของเรานั้นคึกคักอยู่พอสมควรนะครับยังไม่จบนะครับรอติดตามไทยลีกกันต่อไปเพราะว่ายังเหลืออีกหลายนัดความมันก็ยังบังเกิดอยู่นะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
พญาคำสอนใจ มื้อนี้ขอเสนอคำว่า เชื้อชาติแห่งเหม็นสาบกันเอง ปูสอนปูให้ย่างตรง หอนสิเฮ็ดได้ คำนี้หมายความว่าครับ อย่าดูถูกชาติของตัวเอง และไปมองชาติอื่นดีกว่าเรานะครับ